โอเคครับผม สวัสดีด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับเกม Legend of Pannonia อีกแล้วนะครับ โอเค ปะ โอเคครับ วันนี้จากที่ผมห่างหายไปนาน ก็คือที่ผมไม่ได้อัดคลิปเนี่ย เพราะว่าไม่ว่างครับผมนะไปสอบ ในร้อยมานะครับ อืม นั่นแหละ โอเคครับ ก็ มาดูว่าวันนี้ผมจะอัปเดต ฮีโร่ผมแล้วกันนะครับ แล้วก็ เอ่อ เอ่อ จะมาบอกวิธีจัดทีมนะครับ ประมาณนั้น สำหรับมือใหม่ เพิ่งเล่นใหม่ อะไรอย่างนี้นะ จากที่ผมมาเล่นมาเดือนกว่าละนะครับ เอ้ย ถึงเดือนยัง อาจจะเดือนเกือบเดือนละ ก็เดี๋ยว ขอไปกิวก่อน เดี๋ยวค่อยตีนะครับ ขอสนับสนุนคนไทยก่อนนะ ก็ สมาชิกยังว่างครับ อืม โห อันนี้ไม่ได้ออน สิบหก วัน แต่ผมไม่เตะนะ เดี๋ยวคนมันจะน้อยเกินนะผม โอเค เดี๋ยวผมจะอัพเป็นปราสาท เวลหกได้ละ อีก สองพัน ตอนนี้ผมมีเหรียญเพนโดน่า สามพัน นะ เดี๋ยวก็ จะได้ สามพัน ตรงนี้นะครับ แล้วก็ได้จากอีเวนต์ อีเวนต์ตรงนี้นะ ดาวผจญภัยอีก อีกสามดวงนะครับ ผมก็จะได้ประมาณ เจ็ดพันหนึ่ง เจ็ดพัน นะ ประมาณ เจ็ดพัน เพนโดล่า โอเค เดี๋ยวผม ลุยแล้วกันนะครับ ขอจัดทีมก่อน โอเค ขอตีนี่แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเพื่อนเลย เดี๋ยวจบเร็วๆ ขอสามดาวนะครับ ได้ได้แหละ สามดาวบอสไม่เก่งมาก บอสค่อนข้างอ่อนนะครับ แค่ต้องแบบระวัง skill บอสประมาณนั้นนะครับ โอเคครับ บอสแตกสามดาวครับผม โอเค แผนที่ ก็ สามพัน เพนโดน่านะครับ หกพันละ เออ ก็คือ quest มันจะอยู่ที่ สองแปดหนึ่ง นะครับ ได้ สามพัน เอ็ม เพนโดน่าเนี่ย ฟรีๆนะครับ โอเค เดี๋ยวขอออก ออก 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 ออกไม่ได้วะ เอ้า ออกไม่ได้ ออกไม่ได้ทำไง กดออกไม่ได้ผม บั๊กนะครับ เข้าเกมใหม่แป๊บ สักครู่นะครับ ขยายเต็มเลยแล้วกัน ถ้าผมน่าจะยังไม่ถอนนะครับ <coughs> ผมไม่น่าถอนนะ ผมน่าจะเล่นยาวๆเลยนะครับ น่าจะเอาไว้สุ่มหาพวกตัวในนี้แหละนะฮะ แต่ยังไม่ถูกใจผมนะ ก็เลยไม่สุ่ม มันแพงแล้วสุ่มทีละแปดสิบเนี่ย เอ้ยแปดร้อย อันนี้มีอยู่ โอ้โห ยังไม่ได้ทำตัวเลยนะครับ ไม่ได้เล่นหลายวัน สองสามวันมั้ง โอเค โอเคครับผม อืม เล่นจบหมดแล้วนะ ฮีโร่ธรรมดา มหากาพย์ อันนี้ก็อยู่ทรมานนะผม ฝันร้ายนรกยังไม่ถึงนะ เอ่อ ลงตีเหล็กผมทำอะไรได้แล้วเนี่ย อืม เดี๋ยวค่อยเลือกทำแล้วกันนะครับ พวกอาวุธพวกนี้สำคัญอยู่นะ หาทำด้วยครับ พวกทองนี่ผมไม่ได้ยุ่งแล้วนะ ทองคือ มีเต็มตัวนะครับ ทอง แหวนนี่ก็ไม่ได้ใช้เลย หา หาตัวใส่แป๊บ อืม อืม แหวนไพลิน ราชามังกร โทสะ ไม่ใช่ พยายามหาที่มันเป็นเซตเดียวกันนะ ราชาสิงโต ไม่ใช่อ่ะ ไม่มีตัวใส่อ่ะผม แต่มันเป็นแหวนเมดนะผม สเต็งต้านทาน ค่อยหาตัวใส่แล้วกันนะครับ ไม่มีอ่ะ ไม่มีจริง อืม เคตัวผมก็มีเยอะอยู่นะ จะเต็มแล้วเนี่ย เดี๋ยวต้องขยายอ่ะผม โอเค ก่อนอื่นก็ โอเค มาเรื่องหลักเราดีกว่า นะครับ ก็คือว่า บางคนอาจจะจัดทีมยังไม่ได้ใช่ไหม ก็ผู้เล่นใหม่นะครับ แนะนำเลยว่า สุ่มตัวก่อนนะครับผม สุ่มหา เอส เอส อาร์ ก่อนสักตัวนะครับผม สุ่มให้ได้แบบสมมติสุ่ม สุ่มตัวอะไรก็ได้ ให้ได้ตัวหนึ่งอะ ให้ได้เป็น เอส เอส อาร์ อะไรก็ได้ตัวหนึ่ง ธาตุอะไรก็ได้นะครับ สมมติคุณได้ธาตุ ธาตุไฟมา อ่ะ สมมติผม เอ้ย ไม่เอาดีกว่า สมมติผมได้ธาตุน้ำมา ได้วอลเลน แล้วคุณก็ต้อง คุณก็เนี่ยเอาตัวธาตุน้ำเนี่ยครับ เอ่อ อันนี้ผมจะพูดถึงการผ่านด่าน แล้วก็เลือกตัวไปด้วยเลยนะ เอาตัว เอส เอส อาร์ เนี่ยครับผม ผ่านด่านธรรมดาเนี่ย มันจะผ่านได้แบบ จบไปเลยมั้ง จบแอสการ์ดนี่ไปเลยอะ แล้วก็ไปฮีโร่เลย นะครับ เอส อาร์ เนี่ยน่าจะ น่าจะผ่านได้อยู่นะ ถ้าจะไม่ผิดน่าจะผ่านไปถึง เนี่ยบทหกบทเจ็ดอะ สบายมากนะครับ แล้วก็ อ่ะคุณได้น้ำมาละ คุณเล่นไปสักพักคุณจะสุ่มได้อีกครับผม อ่ะสุ่มได้อีก ตรงเรียกฮีโร่ใช่ปะ คุณเนี่ยเลือกเรียกครับผม เลือกเรียกเนี่ยคุณก็ต้องมาเลือกละอะว่าคุณแบบ เออคุณจะเล่นคุณสุ่มได้ธาตุน้ำใช่ไหมตอนแรกได้วอลเลน สมมตินะ แล้วคุณแบบเออตัดสินใจจะเล่นตัวธาตุน้ำต่อหรือเปล่า หรือว่าคุณจะไปเก็บแสงมืดดีนะครับ ก็แล้วแต่นะครับผมแต่ของผมเนี่ยสุ่มได้วอลเลนมามั้งแล้วผมก็ไม่ผมได้สุ่มสุ่มได้วอลเลนแสงมาผมแล้วผมก็ เลือกเล่นเป็นแสงเลยนะฮะแสงยาวไปเลยนะครับผม แต่ก็มีสุ่มสุ่มได้ตัวมืดมานะแต่ไม่ได้ใช้ครับผม แต่ก็จะปั้นอยู่นะครับแต่ว่ารอของก่อนก็สุ่มได้มาสองสามตัวนะครับ ธาตุไฟก็อย่างละ ตัวก็มีบ้างครับแต่ไม่ได้ใช้นะครับ ก็พยายามทำอยู่ เนี่ยตัว เอส เอส อาร์ เนี่ย เอส เอส อาร์ S เฮ้ย ตัว เอส อาร์ นี่ผมก็ปั้นอยู่นะ แต่รูนไม่ได้ใส่ให้ครับ ตอนนี้ก็ยูโน่นะครับจะเอาไปลงหอคอย เอ้ย มันเป็นฮีโร่ buff อะครับก็เลยจะเอาไปลงนะฮะ ตัว buff ผมมีเยอะมาก แต่ไม่ได้ปั้นสักตัวนะครับผมเดี๋ยวก็อาจจะปั้นนะครับ โอเคแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือ เออ พอคุณนี่นี่ผมแม่งเบอร์ครับ พอคุณแบบว่าสมมุตินะ คุณไม่เล่นธาตุน้ำละคุณก็ปล่อยธาตุน้ำไปคุณก็แบบว่า จะเล่นแสงครับสมมุติจะเล่นมืดอะจะเล่นมืดอืมอยากเล่นมืดมากเลย คุณก็มาเลือก มาเลือกเอ่อเรียกเรียกเรียกตรงเนี้ยเลือกฮีโร่ครับผม ถ้าผมแนะนำนะตัวที่จะแบกช่วงต้นเกมได้เนี่ย เน้นเป็น fighter ครับผมที่มีรูปขวานนี่ ไม่ก็เป็นพวก assassin นะครับมัน damage มันจะแรงมากนะครับเจอบอสเจอลูกน้องช่วงต้นๆเนี่ย จัดการได้ easy มากนะครับอย่าไปเลือกพวกอันนี้นะมันจะแบบ damage อาจจะไม่ถึงนะบางด่าน พวก mage ก็ด้วยนะเพราะว่าพวก mage เนี่ยต้องมีของนะถึงจะแรง อืม ก็ผมแนะนำนะถ้าเป็นมืดเนี่ยเรียนหน้าเลยครับไม่ก็ ไม่ก็ ไม่ก็ฟาติมาก็ได้นะครับสองตัวนี้ก็โอเคเหมือนกัน อยู่ในที่เลือกเรียกเนี่ย แต่เลือกเรียกบางตัวมันก็จะไม่มีนะ อืมที่ผมเลื่อนดูก็คือ ไม่มีบางตัวก็ไม่มีนะครับเช่น เอ่อไอตัวเนี้ย ไอตัวเนี้ยไอออนราชาปีศาจนะครับ อืมตัวนี้จะเป็นตัวเน้นใบนะครับก็อันนี้ดีนะดีมาก ดีเนี่ยมันมันใบครับผมเห็นปะ เนี่ยใบ อืม แต่ว่าถ้าเอาเรียนามาเนี่ยผมว่าตัวนี้ดีครับผมตัวนี้ดีมากถ้าเล่นมืดเนี่ย เรียนาคือมันแบบมันล้วงหลังได้ครับผมเนี่ยมันกัดมัน buff ตัวเองปื้มไม่ใช่ buff อันเนี้ยกระโดดไป stun อันเนี้ยปล่อยแบบว่าเนี่ย debuff ศัตรูให้ศัตรูอ่อนลงอะ damage เบาลง เอ่ออะไรอีกอะ เวทเป้าหมายลดลงนะครับผม attack ต่างๆลดลง อันนี้ก็ตีปกติครับมันจะเน้นแบบตีเร็วนะฮะกระโดดไปข้างหลังตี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 นะครับ ประมาณนั้นนะเรียนน่ะ ก็ สำหรับธาตุมืดนะผมก็เอาจริงนะจัดทีมไม่มีอะไรมากครับผม หาตัวให้ครบหมายถึงแบบว่าผู้พิทักษ์ก็มีตัวสักตัวนักรบก็มีสักตัวโจรก็มีสักตัวนักธนูก็มีสักตัว บอมดก็มีสักตัวนักบวชก็มีสักตัวเนี่ยมันจะครบหนึ่งสองสามสี่ห้าหก <coughs> พยายามหาเนี่ยให้ครบทุกสายนะผม เออยังไม่ต้องไปเลือกก็ได้ครับเพราะว่า ผมว่าช่วงเนี้ย ตัวเก่งๆอ่ะที่แบบโอ้โห โอ พี มันยังไม่มานะผม มันยังไม่มีเลยนะเพราะฉะนั้นก็แบบ เก็บไว้รอก็ได้ผมเอาเล่นแบบว่าเรื่อยๆไปก่อนนะครับผม นะเพราะว่าเราคงสู้ <coughs> สู้คนที่เล่นมาก่อนไม่ได้ครับผม นะ เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูคนที่เล่นมาก่อน ก็อันดับเนี่ยครับผม เห็นไหม เนี่ยเขาเปลี่ยนไปเล่นแสงละตอนที่ผมมาใหม่เขายังเล่นมืดกันอยู่เลยนะแต่บางคนก็เปลี่ยนไปเรื่อยแล้วครับ อันนี้ก็เล่นเห็นไหมธาตุพืชผสมแสงคือจะเล่นยังไงก็ได้นะแต่ว่าผมแบบว่าชอบแสงล้วนอะไรอย่างงี้มากกว่า นะครับ อย่างบางคนก็เนี่ยอย่างบางคนก็ไฟเห็นไหม ไฟล้วนไปเลยนะครับ อืม โอเคครับผมกลับมาอีกรอบเมื่อกี้เอารถไปเก็บมานะครับผมเนี่ยดูดิ เนี่ยดูคนเนี้ย คือของอันเนี้ยคือแบบโอ้โห ไอ้ของที่มันจะม่วงๆอันเนี้ยก็คือแบบว่ามันดีกว่าของแดงนะผม ดีกว่ามากเลยด้วยนะครับ แต่ผมไม่รู้นะมันหาจากไหนเนี่ยแต่ว่าโอ้โห โอ้โหอยากได้บ้างอะนะครับ ดูดิดูดิ โอ้โห โอ้โห ของแดง โอ้โหแบบเก่งมากครับผม สุดๆอะ ให้ดูอันดับหนึ่งดิ โอ้โห โอ้โหโอ้โหของม่วงทั้งอัน เช็ดเข้ เก่งจริงโอเคครับเราก็สู้ไม่ไหวแล้วนะครับ เพราะพวกเกาหลีอะไรพวกนี้มันเล่นมาก่อนมันจะมีคนไทยติดไหม คนนี้อ่ะคนไทยอ่ะ น่าจะคนไทยนะครับ เนี่ยคนเนี่ยเนาะอันนี้น่าจะเป็นคนไทย เนี่ยอาจจะเป็นคนไทยชื่ออังกฤษอาจจะนะ อาจจะแต่ผมไม่แน่ใจอาจจะเกาหลีส่วนใหญ่ก็มีเกาหลีติดเต็มนะครับผม ติด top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  รัวๆนะครับผม เพราะนั้นผมน่าจะเล่นไปอีกสักหลายเดือนนะกว่าจะแบบเทพๆนะครับผม ประมาณนั้นนะครับ เออมาดูเรื่องตัวก่อน ก็อย่างที่ผมบอกไปครับพยายามหาให้ครบทุกสายนะ ตัวอะไรก็ได้เพราะว่ามันยังมีตัวน้อยอยู่นะเห็นไหมมีแค่สองตัวพวกมันก็มีแค่เนี่ยสามตัว นักรบมีสองอะไรอย่างเงี้ย นักธนูสายมืดก็มีแค่ตัวเดียวแต่ว่าตัวนี้มันจากร้าน M Pannonia นะ M Pannonia อืมจากร้านค้า M Pannonia ก็ใช้เหรียญสุ่มนะครับเหรียญม่วงสุ่ม ก็ใช้เป็นตัว เอส อาร์ ก่อนก็ได้ครับผม แต่ก็ช่วงแรกก็ผมแนะนำโจรไม่ก็ fighter แบกไปก่อนนะ ประมาณนี้ครับผม โอเค ก็ไม่มีอะไรแล้วครับก็มีประมาณนี้แหละ อ่ะ วันนี้จริงๆก็ อ่ะกิวผมอะเข้ามาได้ นะครับผมก็จะคัดคัดคนออกไปเรื่อยๆนะสำหรับคนที่ไม่ on นะ เออไม่ on เกินสามวันแต่ผมก็แบบ เคยไม่ on เกินสามวันอยู่นะอืมครั้งเดียวมั้ง ประมาณนี้นะครับแล้วก็ ไม่มีอะไรแล้วแหละครับมันมันก็มีประมาณนี้แหละ เออไม่มีอะไรแล้วจริงๆครับ ก็คือเนี่ยเล่นด่านให้ครบครับมหากาพย์นี่มันใช้เวลาเกือบเดือนนะเอ้ย ใช่ป่าวะ เอ่อเจ็ด สิบสองใช้เวลาเดือนนึงกับสิบสิบสองวันนะครับในการแบบ จบมหากาพย์ครับผม <coughs> แต่ว่าถอนจะดีไหมถอนผมก็ถอนไม่เป็นนะครับถอนไงไม่รู้นะ ขั้นต่ำห้าพันแต่ผมมีเจ็ดละนะ น่าถอนได้แหละตอนเนี้ยอืมแต่ผมก็ยังไม่ถอนแล้วกันนะ ไว้เนี่ยแหละผมจะเล่นยาวๆเลยนะครับอยู่ได้ยาวๆเลย เห็นปะอุ๊ย กดผิด กดผิดเฉยเลยนี่ ก็ มาอัพมาเปิดให้ดูดีปะ เอาดีปะวะหนึ่งร้อยเพชร ขายช่อง คือตัวผมมีเยอะมากครับผมเอาจริงปะ ในตัวผมมีเยอะโคตรนะครับ ก็ เออมันอาจจะเสียเวลาเนาะสำหรับบางคนนะครับเพราะเดี๋ยวก็ต้องมาดูผมนั่งอัพตัวอัพตัวเนี่ย อืมกี่ทีละ สิบห้า ผมก็ไม่มีอะไรจะคุยด้วยแล้วนะ จริงๆก็มีประมาณนี้แหละนะครับ เออปักหลักนะครับมีอัปเดตมานะ อัปเดตปักหลักกิวนะก็คือจะได้ เนี่ยปักหลัก สองพัน ได้ บวกบริจาคทองหนึ่งร้อยนะ อืม ก็ประมาณนี้ฮะ มาดูได้ ของทั่วไปอะไรอย่างงี้ แต่ปักหลักร้านค้าก็คือที่ผมบอกไปครับ สมมติปักหลักปลดล็อกร้านแพโทเนียหนึ่งใช่ไหม หนึ่งพัน คุณก็จะปลดล็อก ปลดล็อกอันเนี้ย เนี่ยที่มันเป็นเวทีหนึ่ง เวทีหนึ่งอ่ะ ปลดล็อกหมดเลยนะครับผม แต่ต้องใช้เหรียญเพโทเนียซื้อนะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ แต่ไม่รู้ต้องใช้เท่าไหร่ละ จำไม่ได้ อืม ประมาณนี้แหละนะฮะ เออ ตัวที่ดีที่สุดของผมก็น่าจะเป็นตัวนี้แหละนะครับ ตัวไอรีนนะฮะ ผมใส่ของสุดให้มันมากนะฮะ แต่ว่าแหวนเนี่ยไม่ใช่ของมันนะ แหวนไข่มุกสุริยาเนี่ย ไม่น่าใช่ครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะมาอัพตัวให้ดูแล้วกันนะครับ เออ เออ อีกอันนึง อันนี้ มัน มัน มันทำไงวะ อันนี้ผมทำไม่เป็นจริงนะ อันนี้ อันนี้ทำไม่เป็น อันนี้ที่มันจะปลดล็อกอะไรเนี่ย ทำไม่เป็นอะ เออ ทำไม่เป็นจริงครับผม ทำไม่เป็นนะครับ อืม แต่ก็ประมาณนี้แหละ โอเค เลิกพามได้ละ ผมจะมา อัพตัว อัพตัว เพราะว่าเงินมีเยอะมากนะครับ แล้วก็แบบ โอ้โห ของพัฒนาตัวนี่คือเยอะแยะครับผม โอเคอะ โอเค ผมจะพัฒนาให้มันเป็นเวล เวลสี่ เวลห้าทั้งหมดเลยแล้วกันนะ โอเค มันจะได้แบบโล่งๆตัวหน่อยเนาะ โห โอ้โห ผมต้องพัฒนาไอ้กบพวกนี้ น่าจะเบื่อแล้วผม โอเค ผมจะมาพัฒนาไปไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ อืม ประมาณนี้แล้วกัน ที่จริงมันก็ไม่มีอะไรแล้วแหละ ผมว่าทำเล่นๆเฉยๆ อืม คือตัวผมมีเยอะมากนะ จริงๆ ตัวแบบพัฒนาเนี่ย อืม ตัว อาร์ นี่ผมไม่ค่อยได้สนใจเท่าไหร่ เอาจริงปะโอเค โห ลายตามาก ตัวเยอะจริง แต่ก็จะเบื่อๆนะครับ มานั่งอัพตัวอย่างเงี้ย เนี่ยผมเรียกได้อีกตั้งแปดสิบตัวนะครับ คือถามว่าไอ้การ์ดพวกนี้ผมเอามาจากไหนใช่ปะ เออหลายคนอาจจะถามนะครับ บางคนอาจจะไม่รู้ เพราะว่าผมลง ลงไอ้เนี่ยยังหนักหน่วงนะครับ ลงด่านเนี่ย ผมลงไปเนี่ย แล้วมันก็แบบ เห็นปะ มัน drop การ์ดทุกด่านอยู่แล้ว อืม ก็เลยได้มาเยอะนะครับ เนี่ยผมลงจนผมเวลจะห้าเจ็ดแล้วเนี่ย คือลงเยอะนะ ผมลงเป็นเกือบ เกือบพันนะ ก็จะอัพเวลหนึ่งอะ เนี่ยรองเท้าเนี่ย เสียรองเท้าเยอะอยู่นะ เอาจริงปะ ก็คลิป คลิปนี้ก็ลงให้หายคิดถึงเฉยๆว่าผมไม่ได้หนีไปไหนนะครับ ก็อย่างที่บอกไปสอบในร้อยมานะฮะ โอเค ผมไม่รู้จะเอายังไงต่อแล้วนะ เอาจริงปะ เล่นมาขนาดนี้แล้วอะ คือแบบ เออ ผมจะทำไงต่อดีวะ ให้มันแบบเล่นไม่ได้ถึงด่านสูงๆกว่านี้นะครับ เพราะว่าของของค่อนข้างตันละ ผมต้องลงไป ลงอะ ลงด่านไปหาของมาทำของแดงครับ ไม่งั้นไปต่อไม่ได้นะ ไปต่อยาก เก็บสุ่มแป๊บ ได้ได้สัก โอ้ย สี่สิบ สี่สิบหนึ่ง โอเค ก็เนี่ยสิ่งที่ทุกคนต้องมานั่งทำไว้นะ ก็คือ การปั้นตัวนี่แหละนะ เพื่อเอา ตัวพวกนี้ไป ไปพัฒนาตัวเก่งเราเพิ่มขึ้นนะครับ อืม ก็อาจจะเสียเวลาด้วยนะครับ แต่ทำจริงๆก็แป๊บเดียวแหละครับ อืม ถ้าทำบ่อยแล้ว ช่วงแรกอาหารอาจจะหายากนะ แต่ถ้าคุณเล่นมาหลังๆอันเนี้ยอาหารพวกนี้จะหาง่ายๆนะครับ ไม่ยาก เล่นมาถึงด่านฮีโร่ ฮีโร่ก็น่าจะหาง่ายแล้วครับ แต่ช่วงแรกถ้ายังหาไม่ได้จริงๆอ่ะ ผมแนะนำเอ่อไปที่อาหารเอ่อ อาวุธวิหารนะ ไปเล่นไประดับกลางนะครับช่วงแรกๆนะ ได้คิดตันด้วยครับคิดตันเอาไปเรียกเรียกตัวนะครับ เรียกได้นะธาตุไฟผมยังไม่ได้เรียกเลย ธาตุไม้ยังไม่ได้เรียกธาตุแสงไม่ได้เรียกนะครับ รอบอากาศผมเราทิ้งมันยัง ไปด้านนี้ไม่ได้เลยอันนี้แบบว่า ดูดิ ตัวผมกับฝั่งนู้นคือแบบเทียบกันไม่ติด แล้วก็มีอัปเดตรอยัลลัมเบอร์มาด้วยนะ เล่นได้ผมแต่ว่าคุณต้อง เอ่อเล่นมาระยะหนึ่งแล้วถึงจะมีตัวแบบเยอะๆนะครับ เออแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ไอ้ ไอ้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  ไอ้โฆษณาเนี่ยผมไม่ค่อยได้ดูแล้วนะ คือแบบจะดูได้บางทีก็ดูได้บางทีก็แบบโฆษณามันเหมือนจะหมดมั้ง เออ เยี่ยมมากนะครับเยี่ยจริงๆ พัฒนาฮีโร่ พัฒนาฮีโร่พัฒนาฮีโร่ปั๊บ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  ว่าตัวส่งดาวผมไม่มีแล้วนะเนี่ยเอาจริง ต้องปั้นตัวสองดาวมาใช้ครับผม ใช้พัฒนาต่อ ว่าไหนวะ ตัวไหนอ่ะ นี่ตัวนี้ โอเค ผมไม่ได้ตัดอะไรทั้งนั้นนะ น่าจะมีประมาณนี้แหละนะฮะ ผมไม่อยากให้คลิปมันยาวมากกว่านี้แล้วนะครับ ใช่ไหม ยี่สิบสี่แล้วอะเออ ไม่อยากให้คลิปมัน ยาวมากกว่านี้เดี๋ยวผมก็ไปปั้นตัวไปเรื่อยเนี่ยแหละครับ แล้วก็ น่าจะลงด่านอะไรครบนะวันนี้ก็น่าจะมีแค่นี้แหละวันนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวสักสัปดาห์สองสัปดาห์ผมก็จะมาอัปเดตทีมให้ดูอีกทีละกันนะครับ อ่าสงสัยอะไรก็ ทิ้งคำถามไว้ใต้คลิปก็ได้นะ อาจจะมีเพื่อนใจดีหรือผมเนี่ยแหละไปดูนะครับ ไปตอบให้ถ้าถ้าถ้ารู้นะ โอเคนะครับ ก็ขอจบคลิปประมาณนี้แหละนะครับ ก็ไม่มีอะไรละ โอเคครับผม